สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำปลากรอบค่ะ จะทำทานเล่นกับข้าวกับแกล้ม หรือว่าทานกับข้าวต้มก็อร่อยดีนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลากรอบ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ผักคื่นช่าย พริกขี้หนู หอมแขก น้ำมะนาว น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ นำมะม่วงมาซอยเป็นเส้นเล็กๆ ก่อนที่จะเอาไปซอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ก็นำมาฝานเป็นแผ่นซะก่อน ใครมีมะม่วงเปรี้ยวอะไรก็ให้ใช้เป็นตัวนั้นได้เลย แม่ลุงใช้เป็นมะม่วงเดือนเก้า ตั้งใจว่าจะไปหาน้ำดอกไม้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีน้ำดอกไม้ค่ะ หอมแขกแม่ลุงใช้1หัวนะคะ เพราะว่าหัวใหญ่ ถ้าใครชอบทานหอมแขกหรือว่าหอมแดงอยู่แล้วสามารถใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ ต่อไปก็เอาผักคื่นช่ายมาหั่นเป็นท่อน พริกขี้หนูใช้กี่เม็ดก็ได้นะคะ เอามาหั่นหรือว่าเอามาสับค่ะ มาทำในส่วนของน้ำยำนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างละลายดีเลยค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสไหน ปรับรสชาติได้ตามชอบเลย เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปอีกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องการให้เขามีรสชาติที่เปรี้ยวนำ ปรุงให้แซ่บๆดีเลยค่ะ ได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็นพริกขี้หนูสับลงไป หอมแขก มะม่วงเปรี้ยว ปลากรอบ ปลากรอบแบบนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ทุกคนที่เป็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าตัวเล็กๆที่มีงาคลุกแบบนั้นจะแข็งกว่านะคะ แม่ลุงชอบทานแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเขาจะกรอบมากๆ แล้วก็ตามด้วยผักคื่นช่าย คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำปลากรอบ รสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะ จะทำทานเล่นเพลินๆ กินกับข้าวต้มหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ ทำตามกันได้ง่ายๆ รับรองใครทำก็อร่อยค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ